โอ้ยสัตว์ save ก่อนเลยอย่างแรก กดเย็ดอุ่นใจ <laughs> โอเคถ่ายยังวะโอเคสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะฮะมาอยู่กับผม IceSeedGamer นะแล้วนี้ก็อยู่ในเกม Alien Isolation นะครับผมวู้ฮู้นะฮะ ได้ยินป่าวะ <laughs> ได้ยินนะ โอเค หลังจากเรา part ที่แล้วผมก็แหกไปนะฮะก็มันเกินเวลาผมก็เลยตัดไปนะครับผมเราจะมาดูต่อเลยว่า part เนี่ย ตกลงทางอยู่ไหนกันแน่วะ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะเล่นสักเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะฮะตอนนี้ผมก็ได้เจอกับ save นะครับผมจุด save เราอยู่ในห้องนั้นแหละแต่ part ที่แล้วผมรีบร้อนไปหน่อยเพราะเอเลี่ยนมัน bug เว้ย มันน่าจะ bug ครับดูจากทรงแต่ว่าผมเป็นบังเอิญไปกด สัญญาณเตือนภัยไงเผลอไปกดมันตื้ดๆแล้วเอเลี่ยนมันเหมือนแบบ เฮ้ยใครเตือนกูวะปุ๊บหาย bug ทันทีแล้ววิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาปุ๊บแดกผมเลยอร่อยอร่อยเหาะนะฮะคือผมพลาดเอง ขอโทษด้วย นะครับผม โอเค คราวนี้เราก็จะมาหากันโอเคมันมาแล้วครับ มันอยู่ข้างหน้าห้องเราเลย <laughs> เห็นไหมคุณเห็นปะ เห็นไหมอยู่หน้าประตูนี่เองอะฮะ เห็นไหมฮะอย่าเฮ้ยอย่าเข้ามาดิ เข้ามาปะ <gasps> เชื่อให้มันเข้ามา แต่เลย มันอยู่ข้างหน้าผม คุณได้ยินไหม <gasps> โอ้ shit เราต้องนิ่งที่สุดครับ มันออกประตูยังผมดูจากช่องแคบๆตรงนั้นนะฮะ โอเค มันไปแล้วครับ จัดว่ารอด โอเคมันไม่บั๊กแล้วอ่ะ มัน ไม่รู้ว่าตอนนี้มันกำลังไปโอเคมันยังอยู่ครับอยู่หน้าประตูนี่เองมันเดินกลับมาแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะฮะ ตอนนี้ต้องรอให้มันไปก่อนนะครับ โอเค น่าจะได้แล้วมั้ง เฮ้ย อยู่ข้างในนี้ครับ โอเค มันอยู่ในท่อนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องหาทางหนีทางอื่นก่อนซึ่งทางนี้ก็น่าจะไหวอยู่ เชี่ยแม่งมีท่อ ไม่ใช่ไม่มีของเอาไม่ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวตรงนี้ไปได้อยู่ มันยังไม่มีสัญญาณนะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้เราเจอกับท่อมากมายนะฮะ ซึ่งเราต้องหาสักประตูหนึ่ง ภารกิจก็คือเราต้องหา ทางไปห้องของด็อกเตอร์ให้ได้ใช่ไหม ซึ่ง มันค่อนข้างยากเว้ย เพราะว่าเราอาจจะต้องเข้าท่อด้วยนะฮะ มันก็เลยแบบ นะ <laughs> ไม่เชื่อยา โอเค คือตอนนี้ เราเจอตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เรามีทางเปิด ห้องได้นะครับ ซึ่ง จากสภาพแล้วเนี่ยเราต้องหาประมาณแถวๆนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามีท่อเราสามารถเอาท่อนี่ไปทางนี้ได้ แต่ว่าจากทรงไม่น่าจะไปได้ น่าจะไปโผล่อีกห้องหนึ่งนะครับ น่าจะนะ แปลว่าเราก็ต้องหาพวกนี้ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งก็นะ อันนี้เรามีท่อใช่ไหมเนี่ยท่อฝั่งนี้มันไปทางไหนก็ไม่รู้นะฮะ ไอ้เชี่ยแม่งมาแล้วสัตว์เอ้ย มาแล้วปุ๊บโอ้โหเราจะรวดเร็วฟืบไม่ได้แดกบอกให้ เมื่อกี้เนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายน้อง โอเค มันอยู่ทางขวามือของผม มันอยู่บนท่อน่าโอ้ไม่นะ มันเดินมา มันอยู่ข้างหน้าผมเลยนี่หว่า ไอ้ห่ำ ให้พี่เดินสะดวกเถอะน้อง ตรงนี้มีห้องออกซิเจนเปิดประตูอาจจะเปิดได้นะครับ ซึ่ง อันนี้เรา มีห้องนี้ มีประมาณห้องนี้กับห้องเนี่ย แถวๆนี้น่าจะมีห้องอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า โอ้ตาย โอเคไม่มีละ อุ่นใจครับ ตัวนี้มันเข้ามาไม่ได้ผมขอเปิด ปิดประตูก่อนนะ มันเป็นการล็อกประตูครับมันจะได้เข้ามาไม่ได้ part ที่แล้วมันล็อกไม่ทันเว้ย แม่งก็เลยเปี้ยงเขาให้หน้านี่ยู่ นะฮะกดแม่ง โอเค เฮ้ยเราสามารถเห็นห้องนู้นได้ ห้องนู้นก็มี โอเค มันมาห้องนี้ไม่ได้ปะ น่าจะมาไม่ได้นะฮะ อ๋อนั่นไงผมเจอห้องละหลายห้องเลย ห้องนู้นกับห้องนู้นจากสภาพคือห้องนู้นมันมีอยู่2ห้องนะครับ ก็แปลว่าเราสามารถมาห้องนี้ได้นะฮะ โอเค ผมขอดูเจ้านี่ก่อน เอเลี่ยนมึงเข้ามาเดี๋ยวฟาอะไรเข้ามาไม่ได้ก็บอก พี่ของจริง นะฮะ ออก ระบบ อากาศอันนี้เป็นสัญญาณเตือนภัยนะฮะ นี่ประตู ทางนี้มันอ๋อ ถูกแล้วนี่หว่า อันนี้ก็สัญญาณเตือนภัยเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราตอนนี้เราอยู่ในห้อง A27 ใช่ไหม ปะวะน่าจะใช่นะฮะ ขอดูก่อน สัญญาณเตือนภัย อ๋อมีอยู่2อัน ห้องนี้ Security ระบบออกซิเจนเราต้องใช้เนาะ ประตูนี้เราไม่น่าจะใช้แล้วครับ แต่ว่าเราต้องทำการ แจ้งเตือนมันไปก่อนนะ ออกซิเจนดับไปแล้วก็ โอเคฮะ โอเค ผมจะไปทางฝั่งนู้นนะครับ เผื่อว่ามันจะมองไม่เห็นผม เราเจอห้องอีกห้องหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงนี้ จะเป็นห้องที่ถูกต้องหรือเปล่านี่ไม่รู้นะฮะโอเค ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยครับ แปลว่าเราต้องเข้าช่องแอร์ไปแล้วฮะ ต้องเข้าท่อ เฮ้ย เฮ้ย ก่อนนะก่อน อาจจะไม่มีอะไรน่าจะเข้าท่อครับ จากสภาพการ เดี๋ยวผมทำการเข้าท่อแล้วนะ ภาวนาให้ผมด้วยนะฮะ <laughs> ไม่ไปทางที่ถูกป่ะ ล็อกอ่ะ อุ้ยเชี่ยเชี่ย อุ้ยเชี่ยเชี่ย ถูกต้องหรือไม่ <laughs> โอ้ยเกมนี้ เฮ้ย ยังไม่มีอะไร อาจจะหลอนไปเองฮะ ประตูตรงนี้เปิดไม่ได้ อุ้ย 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฮะน่าจะอยู่ในท่อนี่แหละ อุ้ยเชี่ย โอ้โหมันเป็นตัว บอกให้ ฮัลโหล ผมได้ยินเสียงฝีเท้าไปทางนู้นนะฮะ โอเคผมจะเข้าท่อไปเลยนะ ภาวนาเลยนะเห็นนะ โอเคเข้าท่อไปแล้วเข้าท่อแล้ว ไม่อยู่แล้วสัก ผมไม่แน่ใจว่าท่อเนี่ยมันไปทางไหนได้บ้างนะ อุ้ยชิบหายแล้ว ไม่ได้ครับมันไม่ใช่ทางนี้แน่นอนแน่นอน อุ้ยชิบหายท่อไอ้ชิบหายแล้ว โอ้ยเชี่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 ย เย้ โอ้ย ไปไหนไม่ได้จริงๆด้วยอ่ะคือต้องเนี่ยแถวๆห้องนี้แน่เลยว่ะ เพราะตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรบ้างนะฮะ จริงๆของจริงเลย อุ้ย อุ้ย ข้างหลังผม น่าจะไม่มีนะฮะ ห้องนี้ก็ไม่ใช่เนาะ เฮ้ยเดี๋ยวมีคนตาย อุ้ยเละเลย เละเลย ข้างล่างเหรอ เฮ้ยฮะตรงห้องนี้อาจจะใช่ก็ได้ เออจริงด้วยนี่ไง โอเคเราเจอแล้วมันเป็นซากศพนะฮะ เราต้องเอาเนี่ยคีย์การ์ดอะ เพื่อเปิดห้องของด็อกเตอร์ โอเค จะไปทางไหนนี่คือประเด็นนะโอ้ต้องกลับไปทางเก่า จริงปะเนี่ย ของจริงอ่ะ อันนี้ต้องกลับไปทางเก่าใช่ไหม คือถ้าเกิดเรากลับไปทางเก่าก็จะเดินตึ๊บตึ๊บตรงไปตึ๊บอันนี้ทะลุได้ใช่ไหม เราสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ เดินทะลุทะลุไปเดินตรงปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ดีฝั่งนี้นะฮะเพื่อตรงไปแล้วก็ไปหา ห้องตรงนี้นะฮะหรือว่าเราสามารถ เอาคีย์การ์ดตรงนี้ได้เลยวะ เออวะเดี๋ยวก่อนนะฮะผมกำลังงง ถ้าอันนี้เป็นคีย์การ์ดก็แปลว่า โอเค ผมจะลองเสี่ยงดวงดูนะ ภาวนาให้ผมด้วยนะฮะ เอาตามลูกศรไปแล้วกันเนาะ ลูกศรไปทางไหนกูไปทางนั้นอะ โอเคลูกศรมาทางนี้ แปลว่าเราถูกทางแล้วฮะมาทางนี้ครับ ถ้ามันไม่มีอะไรผิดปกติไปเราก็จะชนะในศึกนี้ ศึกนี้เราต้องเป็นไทย แต่เราต้องหาห้อง safe ก่อน ผมจะหาห้อง safe ครับ ผมเจอห้อง safe แล้ว อุ้ย เชี่ยโถตกใจ เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยเชี่ย ห้อง safe อยู่ข้างๆเอง แม่งเอาครับแม่งเอา โอเค ไปแล้วฮะ เมื่อกี้ผมนึกว่าเอเลี่ยนด้วยเมื่อกี้แบบเก้าอี้อะเก้าอี้คุงอะไอ้สัส เฮ้ย อย่ามีครั้งที่สอง โอ้ยตายตายตาย โอเค save อุ่นใจแล้วฮะอุ่นใจมากๆ เหลือแค่ว่าเราต้องไป ยังไงนั่นแหละ ตอนนี้อยู่ด้านซ้ายแปลว่ายังอยู่หน้าห้องนะครับ เฮ้ยเสียงมันเล้ายังวะ อย่าเล้าอย่าเล้าอย่าเล้าหรือ อยู่หน้าห้องครับผม เดินไปทางนู้นแปลว่ายังไม่เข้ามาในรูนะฮะถ้าเข้ารูเมื่อไหร่ผมถึงจะออกไปนะฮะ โอเค ประมาณการไว้ก่อนอยู่หน้าห้องเราเนี่ยแหละ ชัวร์ เราก็ต้องรอแบบต่อไปนะครับผม ยังไม่ไปอีกยังตรงนี้มีอะไรพวก control room ไหม เป็นห้อง เป็นนั่นอะที่กดอะเฮ้ยเชี่ยแม่งมาแล้ว เชี่ยเข้ามาแล้ว <laughs> อย่าเล่าดิ ไม่เอาอย่าพึ่ง มันยังอยู่หน้าห้องเราอยู่เลยอะ เชี่ย <gasps> shit อุ้ย หางมันยาวมาก มันเข้าไปเลยนะเข้าห้องไปเลย ยังอีกยังดื้อมากครับ น้องเอดื้อดื้อ มันไปแล้วฮะเหมือนมันว้าไป ไม่มันไม่ได้ไปว่ะมันอยู่นิ่ง พอมันอยู่นิ่งปุ๊บสัญญาณจะหายหมดเลยครับ แต่ยังไงทางที่เราต้องไปก็คือทางนั้นแหละที่มันอยู่อะ โอเค นอกระยะก็แปลว่า อุ้ยเชี่ยเชี่ย อุ้ยเชี่ยเชี่ย มันโอเคมันเข้าท่อไปแล้วฮะ ให้มันปีนท่อไปไกลๆก่อน โอเคมันปีนท่อไปทางนู้นนะฮะ เดี๋ยวมันปีนท่อไปทางนู้น แปลว่าเรามีโอกาสที่จะวิ่งแล้ว ไม่ใช่วิ่งนี่เขาเรียกว่าเดินไปอย่างสุภาพชนนะฮะ ชลบุรี สุภาพชนมาแล้ว ผมเดินตรงไปเลยอะ ผมจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอะ ผม save ด้วยเอาดิ ผม save ก่อนนะ ผม save ก่อน <laughs> ไอ้เหี้ย ยังมีเวลามา save ด้วยนะ นี่แหละเขาเรียกว่าสุภาพชนนะ ได้เหรอทางเนี้ย เอาไปก็ไปอะ เอามันไปไม่ได้ปะโถอ๋อได้ฮะคือทางนู้นถูกแล้ว โอเค ถูกต้องครับ วู้ สักทีเฮ้ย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 มันตามมาเว้ยไอ้ชิบหายแล้ว <laughs> มันตามมาแล้วเอาความบรรลัยมาให้ด็อกเตอร์แล้วไอ้กู ไม่ไปอ่ะไม่มา เออเว้ย
Damn you, Coleman! You knew that thing was here!
Now that's unfair. I thought it might be there.
อ้าว
There's a difference. Now, the passcode.
1702, okay? Now let's get down to the dispensary.
อ๋อไอ้นี่มันรู้อยู่แล้วว่าไอ้นี่มัน อยู่
Of course, of course. A promise is a promise. I'm sorry for putting you through this. I'm going to step into the other room to punch the code in and prime the elevator.
ไอ้ เชี่ยด็อก เตอร์ หัว จะด่ามันยังไงเดี๋ยว เนี้ย
Then we can use the keycard to take the elevator down.
เออเร็วๆด็อกเตอร์มึงรีบเถอะ ด็อกเตอร์อย่าโดนลากไปแดกนะเว้ย กูขี้เกียจตามมึงอีกรู้ไหมเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหนเนี่ย เชื่อด็อกเตอร์แม่งรู้อยู่แล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย โอเคด็อกเตอร์มาทางนี้ โอเคครับผมด็อกเตอร์มันอยู่ตรงนี้แปลว่า สวัสดีด็อก ไม่ใช่หมานะ
There. I'll collect my things and we can leave.
ทำไมปากมันไม่พูดวะ ด็อกเตอร์ไปไหนอะ เอ้ยทำไมมีสองคนน่ะ ด็อก โอ้ shit ด็อก อุ้ย
Oh, God.
shit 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 ตอนนี้ไปที่ลิฟต์ครับเพื่อลงไปข้างล่าง กูไปแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว ไอ้เชี่ยไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว เร็วเร็วเร็ว โอเคโอเค ด็อกเตอร์ยังไงอะเฮ้ย กดดิไป โอเค โอ้ยจบสักทีแม่งเอ้ยต้องหาจุด save ก่อนเนาะ อันนี้มันน่าจะ save แล้วแหละแต่ว่าผมขอหาจุด save ให้มันแน่นอนก่อน นะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็โอ้ย ด็อกเตอร์โดนแดกเป็นไงอ่ะโดนหลอก มันต้องการ password เพื่อไปเปิดอะไรไม่รู้ นะฮะโอเค เอาไอ้เนี่ย ไปให้เพื่อนเรา ไอ อะไรวะกล่องพยาบาลหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า โอเคครับจบดีกว่านะครับเพราะว่าผมจะ ประสาทจะแดกแล้วนะฮะโดนแดกไปแล้วด้วยครึ่งสมองนะครับผมโอเค <laughs> คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมไปเลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เย่ เดี๋ยวแม่งตามกูมาแล้วไง นั่นไง